สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะทางช่องสาวบิวคนบ้านป่า สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหรือว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้สาวบิวกะเฮาก็มาแต่เมื่อนาเนาะพี่น้องกะ กะมาซีเว้นๆเนี่ยเนาะเพราะว่าสิมาเฮ็ดกินอยู่อยู่เฮือนพี่น้องเพราะว่า ให้พาวอัน พาวให้อีพ่อไปเมื่อนานะพี่น้องอย่ามันค่ำแล้วเนาะสบิวก็อาบน้ำตะเวนพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าพามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่อีพ่อกินเพราะว่า ค่ำแล้วเราบ่เห็นหุ่งเลยพี่น้องผู้เฒ่าเนาะมันสบิวก็สิพาพี่พาน้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าเนาะพี่น้องอยู่ แต่ เมนูของเฮาก็มีหลายอยู่เมนูอยู่เนาะพี่น้อง ก่อนสิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสบิวก็สิพาพี่พาน้องอัน ไปล้างผักหนึ่งซะก่อนเนาะพี่น้องซึ่งผักก็เป็นผัก ดอกผักกาดซ้อมอะไรพี่น้อง ไปพี่น้องไปล้างผักน้ำซาบิวเลยเนาะ ล้างผักหนึ่งอะไรพี่น้องไปไปล้างกันเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นดอกผักพี่น้องสบิวซื้อมาแต่ตลาดตั้งแต่มือมูวานนี่เนาะพี่น้องกำละพันพี่น้อง สบิวก็สิพาพี่พาน้องอันหนึ่งดอกผักกาดซ้อมเนาะพี่น้อง โอ้ลายอะไรเนาะ มากะบ่ได้ไปเมื่อนาพี่น้อง จังว่าแก่ มื้อนี้สบิวกะเฮ็ดกินอยู่หลุมเนาะพี่น้องเพราะว่าเทิงเงินไผมันมืดเนาะภาพมันบ่แจ้งนะสบิวก็เลยลงมาเฮ็ดกินอยู่หลุมเนาะพี่น้อง มื้อนี้สบิวก็สิ ล้างผักแล้วสบิวก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอันเมนูอาหารการกินของเฮามื้อนี้เนาะว่ามีหยังแหน่พี่น้อง ตอนนี้สบิวกะข้างอันดอกผักกาดซ้อมเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องผู้ไผ่ลูกแห้งแห้งเนาะวันนี้สบิวก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอาหารการกินของสบิวเนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่เนาะ นี่พี่น้อง เขียดแหงสบิวพี่น้องตากไว้ <laughs> มันตายแล้วตากเมียนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอันแมงดาเนาะนี่ เลยกะ อาหารแซ่บพี่น้อง ตักกะแตนพี่น้องนี่ หลายอยู่เนาะพี่น้องนี่สบิวสิขวพระสู่ เอฟ ซี กินหรือว่าพาพ่อแม่พี่น้องกินเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหมักแตงพี่น้องสบิวสิแจ่วอัน เขียดแห้งใส่แมงดาแล้วก็กินกับหมักแตงแล้วก็ ดอกผักกาดซ้อมพี่น้องน้องสบิวกาซีหนีบเขียดแห้ง <laughs> สิเอาไปปิ้งหรือว่าเอาไปย่างแล้วเนาะพี่น้องสบิวกาสิเอาไปย่างกับอันแมงดาแหละเนาะเพราะว่าสบิวสิแจ่วใส่กับแมงดาพี่น้อง พอเราเอางัวเข้ามาเลย แห้งคักอีหลี ทอดกินเนาะพี่น้องทอดแล้วตำมังหุงเนาะ อาหารหลักของสบิวพี่น้องตำมังหุง เมื่อวานนี่ซองเถื่อกินพี่น้องเอ้ย กินอยู่กับซะหน่อยแน่ สบิวว่าแจ่วใส่กับแมงดาแซ่บแน่นอนเนาะพี่น้อง มียังพอ เป็ด จะไปเกลือมันมาอีก ตอนนี้สบิวกะหนีบเขียดแห้งกะแลกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องมันหลุดออกตัวหนึ่ง กะหนีบบ่ได้เบิดเนาะพี่น้องเพราะว่าสบิวก็เอาไว้กินหลายมื้ออะไรเนาะนี่เด้นี่ ตอนนี้สบิวก็สิพาพี่พาอันน้องไปเบิ่งอัน ดอกพัก พักละหอมเนาะ โอ้ยหยุบไปเลยสบิวเอาเออ สิก่อน ปีน ตอนนี้ซาบิวกะสีโปงแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าพักมันชุกแห้งเนาะฮ้อนเด้ หลังจากที่ซาบิวกะได้อันปงอันหม้ออันหนึ่งอันดอกพักแล้วเนาะกะสิขัวตะกะแตน ใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้องเอ้ยแซ่บ นี่นี่ นี่นี่ ใส่แป้งนัวก่อน หลังจากที่ซาบิวกะขัวอันตั๊กแตนกะแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะยังปิ้งเขียดแล้วก็สิจี้มักเพชร จี้มักเพชรแล้วซาบิวกะสิพาพี่พาน้อง ยังพาได้จี้แมงดาเนาะจี้แมงดาแล้วพอแหละซาบิวจังสิไปตำพี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนแม่ไข่ แมงดาหลักไป หลังจากที่ซาบิวกะขัวตั๊กแตนแล้วแล้วก็
โอ้
ปิ้งเขียดก็แล้วเนาะพี่น้องกะ มะเพ็ดกะปิ้งแล้วแล้วซาบิวกะสิแจ่วแล้วเนาะลงมือแจ่วแล้วพี่น้อง ขับมา หมดยังพอนี่หมดเดียดนะ
มามันคิ้วฮะ มันตึกกินได้อันนี้
มันคำมันตึกอัน
ครับ
ตึกน้ำตาลบ่
มันตึกมันตาดมา
เจ้าว่าเพชรพอเนาะบ่เพชรหรอก เขียดบักอะไรนี่
มาใช้ในศาสตร์บ่
มันอยู่ในสระเออมันอยู่ในอัน พี่น้อง
กินไม่ใช่ห้ามตึกได้ไหน
ยามัน
คิ้ว
บิดปีกแมงดาก่อนตีนมันก็บิดออกป่ะพอ
อันนั้นมึงอ่ะ มันตำแรกบ่
บิดออกเนาะ มันบ่ได้หอมนี่ตีนมันดอก
นั่นแหละจะมาหอมบ่หอมยำเลย
หอม ไก่เขาคือกระเติก มาไหลมาจ้ะ
เดี๋ยวหากินแล้วกูจะปูปะ
จะยังไม่ได้เกลือมันนะมัน
กูเกลือจะปิด เกลือจะ ไม่ยำถ้าเกลือจะไม่เข้าไม่ได้
ตำแมงดาก่อนพี่น้องตำให้มันหมุนสักก่อนจึงสิเอาเขียดลงน้ำลัง อุ้ยห่วยตำแห้งแถวมอนี่
น้ำตาล
ตอนนี้ซาบิวกาตำแมงดากาหมุนแล้วเนาะพี่น้องแล้วซาบิวก็สิตำเขียดต่อ เขาบริซีมซ้ำได้ครับเอือบเองก็บริซีมซ้ำ ป้าเต็มโคกเจ้า โคกน้อยโพด โคกใหญ่อยู่นะ
ว่ะ
โคกกระแพงแต่ห้าหกสิบ หอมตุดตวดป้าหอมแต่แมงดาเนี่ย จ้ำโบเบิร์ดใส่ตู้ ใส่อันนั้นไว้ อัดไว้ หอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมแต่แมงดา มีไข่ที่พอจะซีมือแล้วอันมักอัน
เอา
ตะกะแตนมีไข่อยู่ติ
อ่ะมีปีกหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้
ซีเบิ่งเบิดกูโตติ
มันไข่งอบุตรโอ้ย
ยัง
อ่ะ
มีอยู่ติ
อืมที่ทำไปเบื่อ อืม มันขึ้นมา
ซอยผักใส่ก่อนพี่น้อง โอ้ตัวหอมมาเลย
ลองบินยี่สิบอันนี้
หอมกุ้มๆขึ้น โอ้แมงวันมาแล้ว พุงบินต่ำมาอีกแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี่ เจ้าบ่ได้ผูกงัวบ่พอ โอ้หอมตวดๆหิวข้าวแล้วเด้บาดนี้ ชิมมันก่อน แซ่บ แซ่บพี่น้องพอแหละ ตอนนี้อาหารของเฮากาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ขวดตะกะแตนแล้วก็แจ่วเขียดใส่แมงดาเนาะแล้วก็หนึ่งพัก หมักแตงพี่น้องมามา อาหารแรงของเฮามันจะแน่แซ่บๆพี่น้อง จะอาหารป่าเนาะพ่อ
มันจะแซ่บบ่
ป้า ติบข้าว
มันสลิดเลย
เฮาบ่เฮาบ่ได้กินข้าวมื้อเช้านี่
อ๋อ ซื้อไป
มื้อเช้านี้บ่ได้กินพี่น้องพู เต็มติ๊บคือเก่า มื้อเช้านี้บ่ได้กินข้าวมื้อเพลก็บ่ได้กิน ก็จะมากินแมลง แซ่บ หนึ่งพักห้าลืมโรยเกลือ นัวค่ะเลย ตอนนี้ซาบิวกาพาพี่พาน้องกินอัน ขวดตะกะแตนเนาะแล้วก็แจ่วแมงดาใส่เขียดแห้งพี่น้องซาบิวกา สำหรับอาหารแรงของซาบิวเนาะกะอิ่มเนาะพี่น้องกับพา เอฟ ซี ทุกๆทานกินข้าวแรงกะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะอีพ่อกะไปเมื่อนาเลย ยังแต่สหายเพิ่นมาเพิ่นอะไรเนาะพี่น้องบ่ออกนั่นคำว่าบ่ไหลมันก็บ่ไปแล้วเนาะพี่น้อง ซาบิวก็เลยสิเกลืออยู่บ้านมื้อนี้ สำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องกินข้าวแรงสบิวกาสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจสบิวเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ